เลขาคิม
อุ้ยดูเหมือนกันเลย
เลขาคิม แล้วก็อีแทวอนคลาสอะไรพวกเนี้ย
เออ
ดูเขาเยอะมาก แล้วผมก็แบบตื่นเต้นแบบไปเจอเขาตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขามา
เออ
เจอเขาตอนดินเนอร์อะไรเงี้ยเขามาด้วยเหรอ
แล้วคุยอะไรกับเขาคุยอะไรกับเขา
ผมก็ผมก็เข้าไปแล้วก็ก็안녕하세요
เออ
เจมีไนน์
เออ
사랑해요
เออ
จริง
เออ inner นี้ด้วยใช่ไหมคะ
사랑해요 นี่มาท้ายๆโอ้
เออ
สวัสดีครับแต่ที่เขาพูดไทย
เอ้ยเขาพูดไทยด้วย
ใช่แล้วคือเขาก็แบบเขาก็คุยอะไรอย่างเงี้ยผมก็บอกว่าเออผมว่าติดตามติดตามผลงานเขาอยู่อะไรอย่างเงี้ยผมดูซีรีส์เขา I watch the series อะไรอย่างเงี้ย
เออ
เขาบอกว่า โอ้ which one
เออ อะไรล่ะใช่ไหม
ตื่นเต้นอยู่ โอ้ the cooking one อ่ะ cooking one โอ้ you mean อีโทน
เออ
yes yes
เออ
and and you CEO one
เออ
oh yeah
เออ
yeah ก็ก็คุยอะคือคือเขาน่ารักมากเขาน่ารักมาก แล้วก็แบบ เออคือเรียกว่าเป็น daddy ได้เลย
อืม
daddy มาก
เออ
ๆก็เสร็จจากงานแล้วครับ แล้วก็เรียกว่าอะไรเขาจะมีกินข้าวที่ที่งานเลยแล้วก็ตอนนั้นก็กินข้าวกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็ถ่ายรูปก็แค่นั้นเลย เขาเขาโอบเอวผมก่อน
เออ
โอบเอวผมก่อนผมว่าอ๋อโอเค
เออ เออ
คือเรา
ทำมาทำกลับไม่โกง
เราเราเข้าไปขอเขาถ่ายหรือว่าเขาแบบว่าอาชวนเออ
คือเขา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 เป็นคนที่ชิลมากอะ
อืม
เขาก็แบบเออถ่ายถ่ายรูปได้อะไรได้หมดมีมีอีกหลายท่านมากๆในงาน
อืม
เจอแบบเออพี่หมอนพี่ป๋ออะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ก็ก็
เออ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 
เขาแบบเขามามาเท่ๆไง
เออ
ได้คุยอะไรนะ
รายยากตอน
เออ
ใช่ครับ
เออ
ครับ
อืม